แอป Shopee อยากสั่งอาหาร ร้าน McDonal's ที่เซ็นทรัลศาลายา ลดพิเศษ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ชุดเต็มอิ่มแมคฟิชชีสสติ๊ก ราคา สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ลดเหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท ค่าจัดส่ง แปดสิบสี่ โค้ดส่วนลด ยี่สิบ บาท แล้วก็โค้ดส่วนลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อย บาท ชำระ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม บาท อันนี้แอป Shopee แอป Shopee แต่แอป Shopee วันนี้มาแตะหน้าหลัก หน้าหลัก แล้วก็ Shopee Food สั่งอาหาร ที่จัดส่ง เราแตะเข้าไปดู ที่จัดส่ง บ้าน บ้านสี่ร้อยสามสาม หมู่หก หมู่บ้านปรินดา ชื่อเราอะที่ที่กรอกไว้อะเจ้า NaBua Jina กวนเบอร์โทรศัพท์ อันนี้แตะ แล้วก็ที่อยู่จัดส่ง ทีนี้ก็ ร้านที่บันทึก ร้านที่บันทึกไว้ ร้านที่บันทึกไว้ นี่ก็ McDonal's เซ็นทรัลศาลายา เจ็ดกิโล สามสิบเก้านาที อันนี้แตะเข้าไป แล้วก็มาสไลด์เลื่อน เลือก ลดพิเศษ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ชุดเต็มอิ่มแม็กฟิชชีสสติ๊ก ใหม่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ลด สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท อันนี้แตะเข้าไปเลย ชุดเต็มอิ่มแม็กฟิชชีสสติ๊ก แม็กฟิชหนึ่งชิ้น เฟรนช์ฟรายขนาดกลางหนึ่งกล่อง ชีสซี่สติ๊กสี่ชิ้น โค้กสิบสองออนซ์หนึ่งแก้ว นี่รายการอาหารนะ ก็ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท อันนี้มาแตะบวก ขึ้นตะกร้าหนึ่ง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท แตะสั่งอาหาร แตะสั่งอาหาร ก็ยืนยันคำสั่งซื้อ ที่อยู่จะส่ง ชื่อ ชื่อนามสกุลบริษัทที่อยู่ อันนี้ก็เวลาจะส่งโดยประมาณ สี่สิบสอง นาที สิบสองจุดสี่ กิโล นี่ก็ McDonal's เซ็นทรัลศาลายา ลดพิเศษ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ชุดเต็มอิ่มแมคฟิชชีสสติ๊ก หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท อันนี้เรามาโน้ต โน้ต แล้วก็แตะลงไป โน้ตตรงนี้ แตะลงไปเสร็จ เราก็พิมพ์ ขอน้ำจิ้ม ขอน้ำจิ้มไก่อย่างเดียว ขอน้ำจิ้มไก่อย่างเดียว โอเค เนี่ยแตะลูกศรลงมา นี่ก็มาโค้ดส่วนลด อันนี้ชำระ อันนี้ก็ยอดรวม หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท ค่าจัดส่ง แปดสิบสี่ ราคารวม สองร้อยเจ็ดสิบสาม บาท นี้เรามาใส่ส่วนลด โค้ดส่วนลด เลือกโค้ดส่วนลด เลือกเลือกหรือกรอกโค้ดส่วนลด วันนี้โค้ดส่งฟรี เรามาดูเงื่อนไข แต่ดูเงื่อนไข ลด ยี่สิบ บาท ชำระขั้นต่ำ ศูนย์ บาท อันนี้ก็เวลาที่ใช้ได้วันที่หนึ่งเดือนสิบสองถึงสิบห้า วันนี้ล่ะ โอเค อันนี้ตอนสอนกลับมาใหม่ อันนี้มาแตะเลือก แตะเลือกนะ นี้เราก็มา อันนี้อีก โค้ดส่วนลด เนี่ย โค้ดส่วนลดลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ชำระขั้นต่ำ ห้าสิบ บาท สูงสุด หนึ่งร้อย บาท อันนี้สำหรับผู้ใช้ใหม่ อันนี้มาดูเงื่อนไขเงื่อนไข เงื่อนไขก็ ลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ชำระขั้นต่ำ ห้าสิบ บาท สูงสุด หนึ่งร้อย บาท ผู้ใช้ใหม่ อันนี้ก็ร้านพาร์ทเนอร์ ก็ วันที่ หนึ่งถึงสิบห้า แล้วใช้ โอเคแต่ลูกศรกลับมา ทีนี้เรามาแตะเลือก มันจะขึ้นเนี่ย สองโค้ดส่วนลด โค้ดส่วนลดเฉพาะคุณ โค้ดส่งฟรีและลด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้แล้ว เรามาแตะตกลง แตะตกลง มันก็โค้ดส่วนลด เรามาดูนี่ ยอดรวม ร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบเก้า บาท ค่าจัดส่ง แปดสิบสี่ ค่าส่วนลด ยี่สิบ ค่าส่วนลดค่าอาหารรวม หนึ่งร้อย อันนี้ รวม ร้อยห้าสิบสาม บาท ทีนี้มาชำระวิธีชำระเงิน เราต้องแตะเข้าไปเลือกอะ เลือกวิธีชำระเงิน อันนี้เลือกชำระ เลือกชำระแบบ บัตรเครดิต บัตรเดบิต อันนี้แตะ อันนี้เราก็ กรอกไว้สองอะ บัตร เครดิต เค ที ซี บัตรกรุงไทยฟันน่ะ เราก็แตะเลือก เราก็มาแตะยืนยัน ยืนยัน ทีนี้เรามาพบ เดี๋ยวเรานี้ขึ้นกัน ซื้อ มาทบทวนใหม่ ยืนยันคำสั่งซื้อ ที่อยู่จะส่ง ชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ ที่อยู่ เวลาจะส่งโดยประมาณ สี่สิบสอง สองจุดสี่ กิโล นี่ก็ McDonal's เซ็นทรัลศาลายา ลดพิเศษ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ชุดเต็มอิ่ม แม็กฟิชชีสติ๊ก สองร้อย เจ็ดสิบเก้า บาท ลด สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท อันนี้ใส่โน้ต ขอน้ำจิ้มไก่อย่างเดียว คำสั่งซื้อทั้งหมดหนึ่งรายการ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท เหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท อันนี้ก็ โค้ดส่วนลด ค่าส่งฟรีแล้วก็ หนึ่งร้อยบาท อันนี้ก็ใช้คอนิดเปล่า วิธีชำระเงิน บัตรเครดิตบัตรเดบิต ยอดรวม หนึ่งรายการ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ค่าจัดส่ง แปดสิบสี่ ส่วนลดค่าจัดส่ง ยี่สิบ บาท ส่วนลดค่าอาหาร หนึ่งร้อย บาท รวม หนึ่งร้อยห้าสิบสาม บาท แล้วเรามาแตะสั่งซื้อ การชำระเงินทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบสาม บาท สั่งซื้อ แตะสั่งซื้อ บัตรเดบิต บัตร บัตรเครดิต บัตรเดบิต คุณได้เลือกชำระเงินด้วยบัตรเครดิต จำนวนเงินที่ต้องชำระ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม บาท ต้องการทำการชำระเงินบัตรเครดิตเลขบัตร ทีนี้เรามา ชำระ แตะชำระ ชำระผ่านบัตรเดบิต กรุงไทยฟัน ยืนยันการชำระ มาสการ์ดไอดี นี่ก็ ป้องกันข้อมูล ร้านค้า Shopee Food กรุณาใส่รหัสผ่านครั้งเดียวเพื่อทำรายการ กรุณาใส่รหัสผ่านครั้งเดียวเพื่อทำรายการ ในร้านค้าจำนวนเงิน หนึ่งร้อยห้าสิบสาม บาท วันที่ สิบห้า เดือน สิบสอง สองพันยี่สิบเอ็ด หมายเลขบัตร ข้อความส่วนตัว แล้วก็มากรอกตรงนี้ โอ พี ที เราต้องมาใส่ โอ พี ที ตรงนี้ โอ พี ที ก็มาจากข้างบนนะ เมื่อกี้ข้อความที่ส่งมา หนึ่งสองหนึ่งสองสี่หนึ่ง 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 แล้วเราก็กรอก หนึ่งสอง หนึ่งสองหนึ่งสอง สี่หนึ่ง สองสี่หนึ่ง งั้นเรามาแตะ ดำเนินการ ดำเนินการ กำลังค้นหา คนขับกำลังมุ่งหน้าไปร้านค้า คนขับอืม คนขับกำลังเดินทางไปร้านค้ายืนยันคำสั่งซื้อ รับมาแล้วสำเร็จ สมใจ ไม่ต้องเส้นสารยา โอเค โดยประมาณ อันนี้เที่ยง เที่ยงยี่สิบหก วันนี้เขาจะมาจัดส่งโดยประมาณบ่าย บ่ายสี่นาทีถึงบ่าย สิบเก้า เดี๋ยวดูนี่ อันนี้เราใช่ไหม เรา เซ็นทรัลอยู่ตรงไหน เราเรา มงคล ชารามเดี๋ยวดูรายละเอียดดูรายละเอียด คนคนขับกำลัง เดินทางไปร้านยืนยันคำสั่งซื้อ อันนี้มาถึงยืนยันละยืนยันคำสั่งซื้อ สมใจสวนแก้วคนขับ เขาบอกเลขที่ทะเบียนคนขับด้วย ใช่ปะ เลขที่ทะเบียนมาวะ McDonal's เซ็นทรัลศาลายา หนึ่งร้อยห้าสิบสามบาท หนึ่งรายการบัตรเครดิตบัตรเดบิต ที่อยู่จะส่ง ก็ เวลาที่จะส่งโดยประมาณ โอเค โอเค เสร็จเรียบร้อย แอป Shopee สั่งอาหาร ร้าน McDonal's ที่เซ็นทรัลศาลายา ลดพิเศษ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ชุดเต็มอิ่มแมคฟิชชีสสติ๊ก ราคา สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ลดเหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท แล้วก็ค่าจัดส่ง แปดสิบสี่ ใส่ส่วนลด ใส่ส่วนลดค่าส่ง ยี่สิบ บาท ใส่ส่วนลดค่าอาหาร หนึ่งร้อย บาท ชำระ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม บาท โอเค เดี๋ยวเขามาส่งถ่ายแชร์อีกทีหนึ่ง เสร็จเรียบร้อย